ข่าวดีซื้อสินค้าในแอปพลิเคชันเหล่านี้แล้วได้เงินคืน เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำโหลดแอปนี้ ShopBack ซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันดันต่างๆ Shopee Lazada TikTok และอื่นๆอีกมากมาย คุณสามารถได้รับเงินคืนง่ายๆที่การเริ่มต้นเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ของคุณติดตั้งกดเปิดครับ เข้ามาหน้านี้ให้เพื่อนๆคลิกตรงคำว่าคุณมีโค้ดแนะนำหรือโค้ดแลกรับรางวัลไหม รับโบนัสพิเศษจากผมนะครับ 50 บาทเลย ไป คลิกเข้าไปครับ ใส่รหัสนะครับ R ตัวใหญ่ ZTAPT นะครับ เสร็จแล้วกดตรงคำว่ากรอกโค้ดสำเร็จครับ กดครับ ของท่านใดขึ้นแบบนี้นะครับ แปลว่าได้รับโบนัสพิเศษจากผมแล้ว 50 บาท ก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทำตามขั้นตอนเข้าไปจนเสร็จเลย เข้ามาหน้านี้นะเพื่อนๆได้รับโบนัสจากผมนะครับ 50 บาทไปแล้ว ซื้อสินค้านะครับในแอป ShopBack ยังไงให้ได้เงินคืนมาดูกัน อันดับแรกเนี่ยพอเราเข้ามาในแอป ShopBack แบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกเข้ามาตรงคำว่าร้านค้าแล้วไปที่ TikTok ครับ ตอนนี้เนี่ยลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่าเนี่ย TikTok เขาให้โบนัสพิเศษนะครับ รับเงินคืนสูงสุดเนี่ยก็คือ 200 บาทเลย แต่เราต้องช็อปผ่านแอป ShopBack นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปตรงเข้าสู่แอปครับ พอมาถึงหน้านี้ให้เราเลือกซื้อสินค้าที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็กดชำระเงินทุกอย่างให้เรียบร้อย ทีนี้ก็รอรับเงินคืนแล้วนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย ใครเป็นสายช็อปนะครับ ห้ามพลาดทุกครั้งที่เราจะเลือกซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ TikTok Shopee Lazada หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีอยู่ใน ShopBack เพื่อนๆเข้ามาในแอป ShopBack แล้วคลิกเลือกผ่านเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะได้รับเงินคืน ใครยังไม่มีรีบโหลดนะครับ